วันนี้เรามาเล่นด่านลาวากันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเวลาลุยกันแล้ว เตรียมตัวไปกันเลยปิ้ว และตอนนี้เรามากันแล้วไงได้เวลาลุยกันแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราขึ้นไปตามทางกันดีกว่านะเดี๋ยวเลยจะไปเตรียมตัวไปเลยฟืบขึ้นมาทางนี้อีกแล้วชิดๆเอ้ยเพื่อนอย่าบังดิโอ้โหแย่นะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันจะไม่ให้แกขึ้นไปโอ้ยต้องแย่งกันขึ้นนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวลาวามาหนีไงเราถึงจุดยอดสุดแล้วสุดยอดไปเลยนะครับเรารอดแน่นอนยังไงก็ไม่รอดแน่นอนเด็ดขาดเลยครับผมลาวากำลังลอยขึ้นมาแล้วไงโอ้โหของจริงเดี๋ยวเวลาลุยกันแล้วอู้ใช่ไหมล่ะเพื่อนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันกำลังรอลาวาผ่านไปนะฉันอยากเล่นแมปต่อไปแต่แย่แล้วล่ะโอเคครับเพื่อนเตรียมตัวนะครับเราจะได้ไปกันแล้วอู้อีกประมาณ10 วินะครับทุกคนโอเคเตรียมตัวกันฟืบเราหลบได้แน่นอนครับผมอันนี้มีลูกบอลยักษ์ซะด้วยไงใครเอาลูกบอลมากลิ้งตรงนี้นะเนี่ยโอ้โหขอเล่นด้วยคนครับขอเล่นด้วยคนครับฟึบฟึบฟึบแยกกันเล่นอุ้ยชึบเหยียบลูกบอลไม่งั้นโดนลาวาโอ้โหใจเย็นใจเย็น ผ่านแล้วไปด่านต่อไปกันเลยฟิว และตอนนี้มาถึงด่านต่อไปแล้วไงด่านออฟฟิศซะด้วยไงใช่ไหมเราเพื่อนๆใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเรารีบลุยกันเลยดีกว่านะรีบขึ้นหนีลาวากันดีกว่าได้เลยครับเพื่อนเตรียมตัวไปเลยอู้ ว้าวอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันครับเราก็ขอขึ้นไปที่หนึ่งครับผมขอขึ้นก่อนครับเราไปก่อนนะครับ มาแล้ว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 เตรียมตัวเลยไงโอ้โหของจริงเตรียมตัวขึ้นที่สูงนะครับลาวาจะมาอีกใน10 วิแน่นอนใช่แล้วเด็กน้อยลุยกันเลยลาวากำลังจะขึ้นมาแล้วหลบให้ดีนะได้เลยครับนี่ตรงนี้มีทางขึ้นไปข้างบนนี่ไงอยู่สูงสุดแล้วเก็บเพชรด้วยเฮ้ยชึบโอ้โดนเพื่อนแย่งเก็บโอ้เพื่อนใจโหดใจดำมากเลยเนี่ยใช่เด็กน้อยฉันจะเก็บคนเดียวไม่แบ่งใครเลยจำไว้นะว่าฉันจะไม่แบ่งใครเลยโอเคครับเพื่อนอู้ ลาวาขึ้นมาแล้วเราเตรียมตัวหลบนะครับโอ้โหร้อนระอุจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันร้อนสุดยอดไปเลยล่ะฉันก็ร้อนนะฉันเพื่อสีเหลืองนี่เองสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีน้องสาวไปดิไปเที่ยวกับพี่ไหมน้องไม่ล่ะเด็กน้อยอย่ามายุ่งกับฉันไปไกลๆเลยฉันไม่อยากยุ่งกับแกโอเคครับเพื่อนแล้วเจอกันครับวู้ฮู้เรารอดมาได้แล้วครับไปด่านต่อไปกันดีกว่านะวู้ฮู้ไปเลยฟิว และตอนนี้ด่านต่อไปก็มาถึงเรียบร้อยแล้วไงเหมือนจะเป็นด่านสะพานอะไรสักอย่างใช่แล้วเด็กน้อยต้องปีนขึ้นไปแบบใจเย็นด้วยนะได้เลยครับนี่เอ้ยแบบนี้เลยครับถึงที่หมายแล้วหรือเปล่าปึ๊บมีทางขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยทางนั้นไม่มีแล้วทางนี้ล่ะนี้จะมีหรือเปล่าเฮ้ยเรามาแล้วด้วยไงเฮ้ยของจริงตรงนี้เหรอ ตายจนได้โอ้โหแย่จริงเรากระจอกมากเลยล่ะไปรอดูเพื่อนกันดีกว่านะครับว่าเพื่อนจะรอดกันกี่คนอุ้ยสองคนตรงนั้นโหดมาก ยังโหดเลยสองคนตรงข้างหน้านู้นเลยครับผมโอ้โหยังเจ๋งรอดได้สุดยอดไปเลยแน่นอนอยู่แล้วเด็กน้อยใช้ได้มานานแล้วก่อนแกอีกกระจอกมากไอ้กระจอกโหโหดมากเลยเพื่อนสุดยอดไปเลยนะครับ เราเตรียมตัวไปเล่นด่านต่อไปกันดีกว่านะไปกันเลยฟิว และตอนนี้แมปต่อไปก็มาเรียบร้อยแล้วไงกระโดดขึ้นทางนี้เลยทางลัดใช่ว่าเด็กน้อยตามฉันมาได้เลยนะฉันกำลังเป็นผู้นำที่อยู่อย่างงดงามเฮ้ยทางนี้ขึ้นไงอ่ะเฮ้ยต้องเปลี่ยนที่แล้วไปก่อน ทางนั้นไปไม่ได้เพื่อนทางนี้ไปได้แน่นอนต้องกดปุ่ม ปุ่มได้ไหมฟึบโอเค กดได้แล้วโอเคเตรียมตัว20วิ20วิเตรียมตัวขึ้นไปข้างบน ฟึบโอ้โหไม่มีใครช่วยเราเหยียบเลยเราต้องขึ้นไปให้ได้ฟึบขึ้นที่สูงที่สุดไปให้ไกลที่สุดครับอีก13วิ10วิเท่านั้นใจเย็นใจเย็นฟึบโอ้ตรงนี้ยังไงตรงนี้คือทำอะไรครับผมเฮ้ยเฮ้ยเหยียบเพื่อน เหยียบเพื่อนแล้วกระโดดขึ้นไปได้ไหม เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ด้วยอุ้ยเราก็ต้องตายที่นี่แน่นอนถ้าเราเด็กน้อยเราตายพร้อมกันเถอะนะไว้เจอกันนะเพื่อนโอ้ตรงนี้รอดครับผมโอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้วไงของจริงเตรียมตัวไปด่านต่อไปกันนะไปเลยหมุนปิ้ว แล้วด่านนี้ทำยังไงแล้วเนี่ยเราหล่นลงมาล่างสุดเลยไงโอ้โหจะปีนขึ้นไปยังไงแล้วมาดูทางนี้ก่อนดีกว่าปีนได้ไหมไม่ได้ซะด้วยไงแล้วเราจะทำยังไงแล้วเนี่ยเราต้องโดนลาวาแผดเผาตรงนี้หรือเปล่าลาวากำลังจะขึ้นมาแล้วลาวามาแล้วด้วยไงโอ้โหแย่เลยเราไม่รอดแล้ว และรอบนี้เป็นด่านหอคอยไฟฟ้าไงโอ้โหอยู่สูงลิบลิ่วเลยไงของจริงเราต้องรีบปีนขึ้นไปแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวเพื่อนอาจจะแย่งที่หนึ่งเราไปได้แล้วเพื่อนมาเบียดเราไงโอ้โหจะล่วงไหมโอ้โหล่วงไปแล้วอุ้ยล่วงล่วงอุ้ยโอ้โหเริ่มใหม่เลยเพื่อนอย่าแย่งกันใจเย็นโอ้โหไม่ได้หรอกเด็กน้อยฉันมาก่อนฉันก็ต้องขึ้นก่อนสิไอ้กระจอกโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องปีนขึ้นไปตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่แต่เราต้องรอดแน่นอนเด็ดขาดครับผมตอนนี้ค่อยๆล่วงกันไปทีละคนแล้วไงแย่งกันดีนักกระจอกมากไปกันเลยนะเพื่อนๆเตรียมตัวขึ้นไปข้างบนครับเราต้องอยู่จุดสูงสุดให้ได้ครับผมเตรียมตัวเลยใช่ไหมครับสาวน้อยใช่ว่าเด็กน้อยแกตามฉันไม่เลิกเลยนะอยากรู้จักครับผมเตรียมตัวครับกระโดดขึ้นไปข้างบนกันครับตอนนี้เหยียบหัวเพื่อนเลยครับผมเราอยู่สูงสุดครับตอนนี้โหดมากของจริงและรอดกันอยู่แค่3คนไงตอนนี้เฮ้ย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 เพื่อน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 เฮ้ยเอาแล้วไงเวแล้วเวแล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะล่วงไหมกระโดดก็ไม่ได้ทำไงดีทำไงดี ตายจนได้โอ้โหยังโหด และตอนนี้เรามาด่านหลุมฝังศพไงได้เวลาลุยกันแล้วล่ะเดี๋ยวลาวาจะมาอีกแล้วใน10วินะครับทุกคนเตรียมตัวขึ้นที่สูงกันดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดขึ้นทางนี้ปึ๊บแบบนี้กระโดดเหยียบตรงนี้ชึบได้อยู่ตรงนี้แหละสูงสุดแล้วสุดยอดไปเลยยังไงเราก็ผ่านอยู่แล้วล่ะแน่นอนอยู่แล้วเราของจริงเพื่อนใจเย็นอย่าเบียดเราใจเย็นนะโอ้โหกระโดดหลบนี่แล้วกันเพื่อนก็ตามคนนี้ก็ตามเราไม่เลิกเลยไงฉันอยากให้แกหล่นไปไหนกระจอกไว้เจอกันนะจะไปก่อนละเฮ้ยเราหล่นลงมาแล้วเฮ้ยแอะโอ้โหล่วงจนได้โหดมากยากจริงแอะ และตอนนี้เป็นด่านสนามเด็กเล่นไงได้เวลาลุยกันแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตามฉันมาได้เลยนะฉันอยู่ที่หนึ่งไม่ใช่แล้วล่ะตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งนะเพื่อนทางนี้แหละทางเดียวที่เราจะรอดเพราะเราจะมาเก็บเหรียญไงเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนแล้วเราก็ไปทางอื่นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ทางนั้นเหมือนสูงสุดแล้วตรงนี้กระโดดขึ้นทางนี้ได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่ากระโดดขึ้นเฮ้ยขึ้นเดินได้ไงทำกันได้ไงวะ ออกไปด้วยคนกระโดดด้วยคนดีครับ แน่นอนยังไงเราก็ต้องรอดเด็ดขาดครับผมแบบนี้เพื่อนอีก 2-3 คนข้างล่างคงไม่รอดแล้วล่ะเสียใจด้วยนะเพื่อนไม่มีวันตามเราทันหรอกลาก่อนเด็กน้อยไว้เจอกันนะได้เลยมาไปรอที่จุดเกิดแล้วครับ เตรียมตัวครับผม20วิสุดท้ายเราจะรอดอยู่แน่นอนเนี่ยครับผมยังไงก็รอดแน่นอนครับผม เหลือ3คนครับสุดยอดไปเลยตอนนี้และยังไงครับกำลังจะท่วมขึ้นมาอีกหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยขาน่องไงโอ้โหไม่รอดสักคนเลยตานี้โอ้โหยากจริง ให้เราล่าเด็กน้อยเราไปเล่นแมปใหม่กันดีกว่านะได้เลยไปกันเลยฟิวมีรอดอยู่1คนด้วยเมื่อกี้สุดยอดไปเลยเก่งมากครับผมไปกันเลยฟิว และด่านนี้เป็นด่านทีมเวิร์กด้วยไงมาเลยครับเหยียบตรงนี้เลย2คนครับผมอีกคนนึงน่าจะตามเรามาแล้วออกมาแล้วมีคนตามมาแล้วครับผมมาเลยเพื่อนเหยียบปุ๊บเรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันดีกว่าอุ้ยมีเวลาแค่10วิเองทำไงดีรีบไปเร็วเพื่อนไปกันครับไปกันครับได้เลยเด็กน้อยฉันจะตามแกไปทุกหนทุกแห่งเลยล่ะลาก่อนนะได้เลยครับเพื่อนเราที่1หรือเปล่าตอนนี้ไม่ใช่โอ้โหเพื่อนกระโดดไปอย่างนี้อย่างเร็วอย่างเร็วและโหดมากของจริงเราไปตามทางเลยมีน้ำหยดมาด้วยไงโอ้โหกระโดดขึ้นเลยครับผมใช่ล่ะเด็กน้อยทางนี้ล่วงเลยไงโอ้โหไม่มีทางรอดแล้วล่ะเราจะต้องตายอยู่ที่นี่แล้วล่ะอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายไม่หรอกเรามีเพื่อนอยู่3คนตายด้วยกันนะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยขอฝากชื่อเสียงไว้เตรียมตัวเรียกขานฉันในความมันแท้จริงด้วยนะแล้วเจอกันนะบ๊ายบายฟิว โหดมากเลยครับผมโอ้โหตายจนได้ และตอนนี้ด่านใหม่มาแล้วไงได้เวลาลุยกันแล้วล่ะทุกคนไปกันเลยอู้นค่อยๆขึ้นไปครับผมไปตามทางกันเลยครับเพื่อนๆทั้งหลายกระโดดทางนี้ครับผมแบบนี้ครับแบบนี้ครับตอนนี้เรากำลังจะที่1รอเขาขึ้นไปก่อนดีกว่านะโอ้โหล่วงจนได้แล้วเราก็ตายจากอะไรก็ไม่รู้ไงโอ้โหของจริงเพื่อนเกิดใหม่กันแล้วล่ะโอ้โหแล้วขึ้นกันที่สูงแล้วไงมีคนนึงจะเก็บเพชรได้อยู่แล้วแต่ตกลงไปไม่เท่าไหร่อันเนี้ยเพื่อนๆ <laughs> กระจอกกันมากเลยวู้ฮู้เต็มตัวเลยครับเต็มตัวเลยครับอีกสักด่านหนึ่งเราก็พอได้แล้วนะสตีฟได้เลยเด็กน้อยไว้เจอกันนะเต็มตัวไปเลยได้เลยไปกันเลยฟิว และตอนนี้เรามาอยู่กันในด่านเรือโจรสลัดไงได้เวลาลุยกันแล้วล่ะทุกคนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเตรียมตัวปีนขึ้นไปข้างบนได้เลยนะสุดยอดไปเลยทุกคนจะไม่มีใครรอดเลยล่ะแบบนี้นะได้เลยมาเลยมาเลยเราขึ้นมาที่สูงแล้วไงตอนนี้กระโดดปีนขึ้นมาข้างบนอีกไปได้ไหมไปอีกได้ไหมตรงนี้แหละสูงสุดแล้วมั้ง โอเคทางนี้แหละสูงสุดแล้วแล้วเหยียบหัวเพื่อนด้วยไงมีคนโดนลาวาแผดเผาไปแล้วไงตรงนู้น แล้วตอนนี้เรามาเล่นด่านใหม่กันแล้วไงได้เวลากระโดดขึ้นที่สูงกันแล้วล่ะตอนนี้อยู่จุดสูงสุดและยังไงก็ต้องรอดเด็ดขาดเลยนะครับทุกคน เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยด่านใหม่สุดยอดไปเลยนะเนี่ยมีแต่ด่านใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนึกว่าไม่ได้เล่นนานจะมีด่านเดิมๆนะครับตอนนี้มีด่านใหม่ซะด้วยไงของจริง เตรียมตัวครับผมใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็สุดยอดไปด้วยนะแน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนเตรียมตัวเลยครับผมยังไงก็ต้องรอดแน่นอนครับผมด่านนี้ของจริงเรามันของจริงครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วยังไงก็รอดเด็ดขาดเลยใช่ไหมจ้าสาวน้อยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันกินก่อนนะฉันหิวโหดมากเลยขอกินด้วยคนได้ไหมครับไม่ได้เด็กน้อยฉันกินอิ่มแล้วล่ะลาก่อนโอเคครับเพื่อนไว้เจอกันครับเฮ้ยตรงนี้ก็โดนลาวาไงต้องกระโดดเหยียบตรงนี้ไม่โดนเด็ดขาดเลยวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยเรารอดมาได้แล้วนะครับทุกคนวู้สุดยอดไปเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว